ลมได้ไง
รถใคร
ฉัน
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวช่วยกันดึง
ยังดีเจอแค่
ขอบคุณพี่เมย์พี่กล้วยนะครับ
เยี่ยว
ทำไมอ่ะ
ข้างรถกูเจอขี้
อาจจะเป็นของพ่อมึงก็ได้ ต้องไปคิดถึงใคร โอ้เลื่อยเปื่อย
นี่แต่พูดถึงองค์หญิงอรัญญาไปนานแล้วนะเธอ
เอ้ยเดี๋ยวเขาก็กลับมาเขาอยู่ในป่ามาก่อนเรามึงเชื่อกูดิ
ไม่ใช่แต่ว่ามันก็ตั้งนานแล้วนะทำไมเขาไม่รีบกลับมาสักทีเลยเธอ
ครับขอบคุณพี่นุ่นนะครับ
เดี๋ยวเขาก็มามึงเชื่อกูเถอะ
ไอ้นี่ไปจ้างรถแทรกเตอร์แป๊บนึง
ขอบคุณครับ ครับ
อืม
มาขนผลไม้กลับมา
ครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ขอบคุณพี่นุ่นครับขอบคุณพี่กล้วยพี่เมย์นะครับแล้วก็
รับรางวัลนะคะรับรางวัลรับรางวัลด้านหน้าเวทีนะคะ
พี่นุ้ย ขอบคุณพี่สาวนะครับจากประทุม
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ชื่อ
นี่ ฉันเป็นห่วงอรัญญาฉัน
เจ้าแน่ใจนะว่าอยู่ที่นี่นะฮะ
นั่งไม่ติดแล้ว
โอ้โห เล็บสิงกับแสงโสมเดินทางมาที่ไม่ได้นัดหมายอะไรเลยแล้วนี่สุภสิทธิ์อยู่ไหนแล้วเนี่ยสุภสิทธิ์
เอ้าเสด็จพ่อ
โอ้โห
ตายแล้วถวายโคพระเจ้าข้ามาได้ยังไงเนี่ย
ลูกชาย
สอนสิงห์
นี่
เสด็จพ่อประทับก่อน
เดี๋ยวพ่อมาลูกเดี๋ยวพ่อมา
ไปไหนไปไหน
ขอบคุณค่ะ
ไปเหมือนมึงกันนะลูก
เสด็จพ่อโห
นะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมาลูก
เสด็จพ่อถวายบังคมพะยะค่ะเอ้า
ตายแล้วทหาร
ขอบคุณครับขอบคุณน้องสาวครับ
สอนสิงห์นู่น
เจ้าค่ะ
ไปพาเสด็จพ่อเรามาได้ยังไงเนี่ย
เต๋าเต๋าเต๋าด้วย
น้องเต๋า
ไปตามหามากลางป่าพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ กับท่านผู้ชมที่ยืนอยู่นะครับเก้าอี้ยังว่างอยู่นะครับก็ลองติดต่อสอบถามดูเขามานั่งเก้าอี้ดีกว่าครับนั่งสบายกว่านะครับ
ขอบคุณนะคะ
น้องบิ๊กเหมาให้นะครับเชิญมานั่งเลยครับ
ครับเดี๋ยวตังที่ดอกดินเหมาไปนะครับพรุ่งนี้อีกหนึ่งคืนนะครับฝากเป็นกระบอกเสียงบอกต่อด้วย
เรื่องใหม่เรื่องใหม่พวกนี้เรื่องใหม่
เรื่องใหม่เรื่องอะไรครับ
ก็บอกไปแล้วไงดำดง เขาเล่นภาคสองพวกนี้
นี่สุภสิทธิ์สอนสิงห์
เสด็จพ่อมาได้ยังไงมีธุระอะไร
พ่อมีเรื่องเร่งด่วนมาในเวลานี้ลูกน้ำพระมั่นเจ้าแสงโสมพร้อมด้วยสหายรักเล็บสิงของพ่อเดินทางมาถึงบ้านเมืองแล้วนะลูก
คู่มั่นมาถึงแล้ว
แต่สิ่งที่พ่อแปลกใจมากที่สุดในเวลานี้กิริยามารยาทของเจ้าการพูดจาของเจ้านั้นมันเปลี่ยนไปนี่อย่าบอกนะ
เออ กระหม่อมเปลี่ยนตัวเองได้เป็นชายเต็มตัวแล้ว
ฮะ
กระหม่อมหายแล้ว
เป็นชายในตัวแล้ว
ถูก
ใช่
โอ้โหยมันต้องได้อย่างนี้สิว่ามันจะเว้ย
ต้อง
โอ้ย
ฮะ
เบาๆหน่อยไม่เห็นไงเล่นใกล้กุฏิพระเนี่ย
ทำไมอ่ะ
แล้วก็ตกใจตื่นแล้ววันนี้ตื่นไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ไงอ่ะ
ตื่นปุ๊บบิณฑบาตปั๊บเลย
ไม่ดูเช้าก่อนเหรอ
ก็ ขยัน
ไม่ได้ดูนาฬิกาหรอก
และตื่นตั้งแต่รอบที่แล้วที่เรามาจนป่านนี้ยังไม่ได้นอนเลย
โอ้โหอยู่ได้ไงวะเนี่ย
เขาฉันอะไรไป
เสด็จพ่อ
ฉันดีใจนะที่นี่ส่วนนั้นแล้วเล็บสิงห์เดินทางมาถึงบ้านเมืองพ่อเจ้าต้องรีบกลับไปแต่งงานโดยด่วนเลยลูก
กระหม่อมยังไม่พร้อมแต่งงานตอนนี้ขออีกสองวันได้ไหม
จะกี่วันก็ไม่ได้ต้องกลับวันนี้
วันเดียวก็ได้พระเจ้าค่ะ
ถ้าเจ้าไม่กลับเจ้ากับพ่อเห็นดีกันเอายังไง
เออคือก็ได้พระเจ้าค่ะเดี๋ยวกระหม่อมตามไปเสด็จพ่อไปก่อนเลย
เร็วๆเข้าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพ่อจะ
เออ
เสด็จพ่อ
ล่วงหน้าไปรับแขกก่อนแล้วตามพ่อมานะลูกนะ
ยะค่ะ เสด็จพ่อ
ฮะ
แขกเยอะไหมพะยะค่ะ
โหวันนี้แขกเข้าเพียบเลยลูก
โอ้
ไม่รู้จะหาลูกค้า entertain ได้หรือเปล่า
แต่เสด็จพ่อดูสู้มากเลยนะพะยะค่ะ
ต้องสู้สิลูกมันต้องสู้
ดูแลพระวรกายด้วยช่วงนี้ตาเริ่มเหลืองแล้วนะ
ทำไงดีอะ
ห่วง
ถ้ากูมั่นมาพี่ต้องกลับไปแต่งงานถ้าพี่ไม่กลับ เสด็จพ่อโกรธสงครามทุกเกิด และอรัญญาไม่กลับมาที่นี่เลย
เสด็จพี่เสด็จพี่ไม่ต้องห่วงหรอกพี่ยะค่ะกระหม่อมฉันคิดว่าเสด็จพ่อมาตามเสด็จพี่ถึงขนาดนี้แล้วนะมันต้องสำคัญจริงๆเสด็จพี่ต้องกลับไปทำหน้าที่ของเสด็จพี่ก่อนส่วนพระพี่นางรัญญาเสด็จพี่ให้สัญญากับพระพี่นางรัญญาเอาไว้กระหม่อมฉันก็เข้าใจแต่
แต่ สอนสิงห์แต่
กระหม่อมฉันจะรอพระพี่นางรัญญาอยู่ที่นี่ก็แล้วกันถ้าพระพี่นางรัญญากลับมาไม่เจอเสด็จพี่สุภสิทธิ์ก็ต้องถามหาแน่ๆเป็นเรื่องธรรมดาแต่จะให้กระหม่อมฉันน่ะบอกไปว่าอย่างไรดีล่ะพะยะค่ะ
ใช่
เอาอย่างนี้นะถ้าเกิดอรัญญากลับมาแล้วถามว่าพี่ไปไหนให้บอกว่าพี่ไปทำธุระในเมืองรวบหัวรวบหางเจ็ดวันกลับ
เอ้ย รู้ดีว่า
เอารู้สิครั้งที่แล้วก็เล่นไป
แล้วงานหน้ามึงเป็นตัวนี่เลยกูเป็นตัวมึงเอง
โอเคเลยผมตัดชุดมาแล้วสามตัว
ให้บอกงี้เหรอ
บอกอย่างนี้แหละฟาบาท
แล้วมันจะเหมือนครั้งที่แล้วไหมล่ะ
เหมือนแน่เชื่อผมเถอะ นี่งานหน้าให้ผมเป็นพระเอกบ้างนะรู้ปะเนี่ย ผมตั้งคนนกมาแล้ว